วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่วัดไผ่เงินนะครับ มาเช็คราคาวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรีนะครับ ยะโสธโรนะครับ เกจิชื่อดังแห่งวัดไผ่เงินนะครับ ตามไปด้วยกันนะครับ ก่อนจะชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาวัดไผ่เงินอีกครั้งนะครับ ที่ผมเคยพาเพื่อนๆมานะครับ เที่ยวก่อนผมพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรีนะครับ และก็จะพามากราบ หลวงพ่อสัมฤทธิ์ ประวัติหลวงปู่ศรีวัดไผ่เงินนะครับ หรือพระครูสิริธรรมมสุธีนะครับ นามเดิมศรีนามสกุลพานคำนะครับ เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พศก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น แปด ค่ำเดือน หก ปีวอก บ้านเลขที่ เจ็ด หมู่ สาม บ้านเหล่าฮกนะครับ ตำบลหนองผือ อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อายุร้อยหนึ่งปีนะครับ สำหรับอดีตเจ้าอาวาสหลวงปู่ศรีนะครับ วันนี้เราก็จะมาชมวัตถุมงคลของท่านนะครับ ว่ามีราคาประมาณไหนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตามมาดูเลยครับ สถานที่บูชาวัตถุมงคล นี่ครับวัตถุมงคลของท่านนะครับ บูชาองค์ละร้อยนะครับ ปีสามหก เหรียญหลวงพ่อสัมฤทธิ์ ทองแดงครับ เนื้อทองแดงนะครับ เก้าสิบเก้าก็มีนะครับ แล้วก็มี นี่ เหรียญเสาห้า หลวงปู่ศรีนะครับ บูชาองค์ละร้อยนะครับ แล้วก็มีเข็มกลัด ก็หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ เหรียญสวยนะครับ น่าเก็บนะครับ ประสบการณ์สูงนะครับสำหรับ เหรียญ หลวงปู่ศรีนะครับ นี่องค์ละร้อยเก้าบาทก็มีนะครับ เป็นหลวงพ่อสัมฤทธิ์นะครับ ก็เป็นพระประจำวัดนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อสัมฤทธิ์กลมทอง ทองแดงนะครับ สองร้อยนะครับ เหรียญกลมนี่ เหรียญหลวงปู่ศรีก็ เก้าสิบเก้าครับ รุ่นหนึ่งร้อยปีนะครับ ปีสามสามก็ หนึ่งร้อยนะครับบูชาองค์ละเก้าสิบ ปีสี่ศูนย์นะครับ นี่ หนึ่งร้อยนะครับเหรียญทองแดง แล้วก็มีสติกเกอร์ครับยี่สิบบาท นี่ครับเป็นเก้าสิบเก้าก็มีครับ เป็นเหรียญเนี่ยเหรียญไม่แพงนะครับ นี่ ส่วนมากก็หนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆ นี่ร้อยเก้าก็มีร้อยเก้าบาท นี่ร้อยเก้าบาทส่วนมากเหรียญเสมานี่ก็สวยนะครับร้อยเก้าสิบเก้านะครับเหรียญเสมา นี่หนึ่งร้อยเก้า เนื้อทองแดงเล็กบูชาห้าสิบเก้า ปีสามสามนะเพื่อนๆ นี่ น่าเก็บนะครับ เพราะหลวงปู่ศรีก็อายุร้อยกว่าปีนะครับก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ถือว่าเป็นเกจิอยู่ในย่านนี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆ เกจิอาจารย์ก็มาร่วมพุทธาภิเษกเยอะนะ นี่ครับ หนึ่งร้อยเก้านะส่วนมาก อันนี้เป็นล็อกเก็ตนี่หนึ่งร้อยเก้า เป็นเหรียญที่ราคาไม่สูงนะครับ นี่ บูชาองค์ละสามสิบเก้าเองนะเพื่อนๆปี สองห้า นี่เป็นนางกวักก็องค์ละสามสิบเก้า นี่สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มีแหวน เป็นรูปหลวงปู่เก้าร้อยเก้าสิบหกนะครับ นี่ ก็จะมีหนึ่งพันก็มีอยู่นะเพื่อนๆน่าจะเป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนั่นน่าจะเก่าอยู่นะหนึ่งพันนะครับนี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็มีสามร้อยเก้าสิบเก้า นี่ครับ ร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โอ้นี่แพงหน่อยแหวนสแตนเลส นี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าน่าจะเป็นทั้งชุดนะเนี่ย สี่องค์นี่ แล้วก็เหรียญสามกษัตริย์นี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบ หก บูชาองค์ละห้าร้อยนะเหรียญครูเนื้อเงินเนื้อเงินนี้จะ ห้าร้อย แล้วก็นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกรุ่นฝาบาทปีสี่หกนะฮะ หลวงพ่อสำริดชุบเงินทองนาค ตั้งหน้ารถนี่ สำหรับไว้ตั้งหน้ารถนะครับนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าหลวงพ่อสำริด ชุบเงินทองนาคปีห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ นี่พันเจ็ดนะครับเข็มกลัด มีพันเจ็ดพันสามก็มีนะครับถ้าเหรียญรุ่นเก่าเหรียญเสมาปีหนึ่งห้านะครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ ก็ราคา ประมาณพันกว่านะครับถ้าแบบเก่าหน่อยนี่ พันกว่าถึงสองพันนะครับตะกรุดหน้ากอง ของวัดไผ่นะครับ นี่เจ็ดร้อยนะครับ หลวงพ่อสำริดสี่ร้อยเก้าสิบบูชาสามร้อยเป็นแบบตั้งหน้ารถ นี่แปดร้อยก็มี นี่เป็นผ้ายันผ้ายันนี้สองร้อยนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับนี่หกร้อยก็มีนะ มีหกร้อยมีเจ็ดร้อยหลวงพ่อสำริดปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย ก็จะอยู่เจ็ดร้อยนะครับ นี่เป็นรูปหลวงพ่อสำริดนะครับ แผ่นละร้อยนะครับ นี่ครับ ตู้วัตถุมงคลนะครับถ้าท้าวเวสสุวรรณก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับที่ผมมาเที่ยวก่อนนะครับ แต่วันนี้มาถ่ายวัตถุมงคลของ หลวงพ่อสำริดแล้วก็หลวงปู่ศรีนะครับ หลังจากพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลแล้วตอนนี้ผมก็จะพา มากราบขอพรหลวงพ่อสำริดนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ลงรักปิดทอง หน้าตักกว้าง สองจุดสอง เมตรเป็นศิลปะสุโขทัยนะครับเพื่อนๆ เดิมก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระยาไกร เช่นเดียวกับพระสุโขทัยไตรมิตรหลวงพ่อสำริดประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ ส่วนพระสุโขทัยไตรมิตรประดิษฐานอยู่ในพระวิหาร เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่อัญเชิญมาจากสุโขทัยทั้งสององค์นะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็มากราบขอพรหลวงพ่อสัมฤทธิ์ได้นะครับ ที่วัดไผ่เงิน อยู่ในศาลานะครับ จะไม่ได้อยู่ในโบสถ์ ราวเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ หนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นได้ลงข่าว เรื่องการค้นพบพระพุทธรูปทองคำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเป็นพระพุทธรูปที่นำมาจากวัดร้างคือวัดพระยาไกร ซึ่งได้นำมา ประดิษฐานที่วัดสามจีนหรือว่าวัดไตรมิตรในปัจจุบันนะครับ ทำให้เชื่อกันว่าพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง หลวงพ่อสัมฤทธิ์ก็คือองค์ที่อยู่วัดไผ่นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่และมีพุทธลักษณะใกล้เคียงกัน อีกทั้งยังเป็นพระที่เคยอยู่เคียงคู่กันมานับร้อยปีนะครับ น่าจะเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองคำด้วยเช่นกัน นักข่าวจึงได้ตามมาสัมภาษณ์พระมหาศรีถึงที่วัดไผ่เงินนะครับ ในสมัยนั้น พระมหาศรีได้ ถอดเกศของหลวงพ่อสัมฤทธิ์ให้นักข่าวดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นเนื้อสำริดนะครับ นี่ก็เป็นประวัติย่อๆของหลวงพ่อสัมฤทธิ์นะครับ แห่งวัดไผ่เงิน วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ